โอเคมา เอาใหม่ รอบนี้น่าจะดีขึ้น สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องรถดัก ดัก ดักกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็คลิปก่อนนี้ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ว่ามันมีเสียงสะท้อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพยายามไม่ให้มีแล้วนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมโปรงทาง RICHMAN SHOP นี่ครับผมก็ตอนนี้เติมได้ทั้งหลากหลายมากผม Gold Silver Bronze เนี่ยผมหรือว่าจะสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือนเลยนะครับเติมผ่านเว็บไซต์นะถ้าเกิดจะผ่อนนะ หรือว่าเติมผ่านทาง LINE ก็แอดทาง RICHMAN SHOP เลยอย่าลืมแอดด้วยนะครับเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับก็เติมมันได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมสุ่มทีมไปนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงว่าจะยังไงก็ตีกันได้นะทุกคนโอเคครับผม สวยอยู่รอบนี้ ไม่มีใครฟาร์มแต่เพื่อนมาฟาร์มโซลาหมดเลย เยี่ยมเลยครับผม ถือว่าโอเคอยู่ เห็นนะ เมื่อวานก่อนอะไรนะก่อนเจอเต้เต้นะครับจำเต้เต้โปรลีก1 1-4ได้ป่าที่ทีมบ้านพี่แพ้แล้วเปิดไม่ได้ใส่ไม่ดีเลย ไม่เป็นไรทุกคนเล่นเกมให้มันคลายเครียดนะครับเราอย่าเล่นเกมแล้วเครียดไปนะ จริงๆเล่นจริงๆผมก็เล่นเกมผมก็เล่นแบบชิวๆนะครับแต่บางทีก็อาจจะมีทุบโต๊ะบ้างนะครับทุกคน บางเวลาเขาเรียกว่าคลายเครียด ทุบโต๊ะ ทุบโต๊ะคลายเครียด <laughs> เดี๋ยวนะพี่โบนี่มันคือการคลายเครียดใช่ป่ะนะ เอาเป็นสูงดีกว่าครับมันแปลกๆใช่ไหมผมก็ว่างั้นแหละ มันจะแปลกๆเลยอะ มีบอทมาตัวนึง ว้าวได้เป็นดีอยู่ thank you เบอร์3เชื่อป่าวว่าผมดูดวงเก่งมากเลย
ดวงแบบไหนอะดูเกี่ยวกับ
เพื่อนลองบอกเลขท้าย3ตัวมาที่เป็นแบบเป็นเบอร์ผมจะรู้เลยว่าเพื่อนแบบทำแบบว่าเพื่อนทำอะไรอยู่
712
712อ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ เขาบอกว่าเบอร์เนี่ย เป็น ผู้ชายแล้วก็กำลังเล่น PUBG อยู่
เอาเด้
ด้านซ้ายมีด้านซ้าย
มีแม่นพันนี้อีกไหม
เยี่ยมไปเลย
มีแม่นพันนี้อีกไหม
<laughs> บอกเลยโคตรแม่น ยิงมาหน่อยโหลยิงมาหน่อย
Marked a location. Enemies ahead.
มีคนใช่ไหมโอเคโอเครับทราบ
Marked a location.
ตรงนู้นมีมัน
เพื่อนว่าพี่แกจะมาปะ รอดูแล้วกันถ้าวงบีบชิดแล้วไม่มาเราก็ออกดีกว่าเพื่อน ผมว่านะ
แต่ว่ามันต้องมาเพราะว่าฝั่งมันน่าจะเยอะนะ
ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
มามีรถมา
Watch out!
ยศมาใช่ไหมโอเค เดี๋ยวรอมันตรงกลางเลยนะแล้วเดี๋ยวค่ะแล้วเดี๋ยวยิงเลย
Marked a location. Marked a location.
แต่ไม่รู้มานี่
นะพิกัดประมาณนี้แหละ
มาทางนี้
รอเลยรอเลย
ก็ยิง
มาแล้วมาแล้ว
รอมันข้ามรถขวามาแล้วค่อยยิง เนี่ยยิงเลย เรียบร้อยเพื่อน
Awesome.
Thank you ขอบคุณมากครับผม
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหน
ลอยอยู่นะ
Watch out!
ใช่ปะ หรือว่ากล่องวะ คน
ตรงไหนโซนไหน ตายเลย เรียบร้อยครับ กระตุกมาก เพื่อนไปออกแล้ว หมดแล้วใช่ไหมโอเค ให้เพื่อนโหในโซนน่ากลัวจัด
เฮ้ยเออ โอ้โอ้ ยิงเรียกบ่
Watch out!
เฮ้ยโหเวละ ข้างหลังมีข้างหลังมี
เออเอออ้าอ้า
ไม่เดี๋ยวผมทิ่มเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ถ้ายิงมัน ตายเลยนะตรงนี้
ตายเหรอเดี๋ยวผมเน็ตแป๊บนึง
Marked a location.
น้องจะ
ตายตายตายเอ้ยน็อกน็อกเอ้ยตายเอ้ยน็อกเอ้ยเอ้ยตายเอ้ยน็อกเอ้ยตายแล้วโอเค แล้วผมรู้ได้ไงวะเนี่ยว่ามันอยู่ตรงนั้น ทำไมเสียงไอ้นี้ดังมากเลยเพื่อนไอ้ตัวข้างบนเนี่ย โคตรดัง ปาระเบิดแบบขี้โกง
Marked an enemy's death crate.
มีคนเหรอครับ
Marked an airdrop.
อ๋อ airdrop ผมไม่ขออะไรเยอะเลยเพื่อนผมขอแค่หมวก3เกาะ3ก็พอแล้วไปครับ ขึ้นรถเลยครับ ขึ้นรถกันเลยครับผม ฝากเช็คคนด้วยนะเพื่อน
Marked a location.
ไปครับไปครับ
ใจเย็นเด้อมันนอกวงหน้า เราเล่นตรงนี้ได้เราเล่นตรงนี้ก่อน เพื่อนซ้ายหลังมา
เฮ้ยรถหลัง
อยู่ตรง ประมาณต้นไม้อะ
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
รถมาหลังอีกคันนึง
Marked a location. Marked a location. Enemies ahead!
มันชิดฝั่งนี้สองตัวนะเพื่อน
Marked a location.
ไม่หนีเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ ต้องออกเลย มันมาเป็นตัวเลย ข้างหลังเพื่อนข้างหลังเนี่ยเหลือตัวเดียว นี่คนละตี้นะ เหลือตัวเดียวตรงเนี้ย
Marked a location.
มัน อยู่ฝั่งผมนะ เล่นเป็นตัวนี้ ตัวนี้เล่นเป็น
Awesome.
ตัวนี้เอง
ไม่ทันแล้วไม่ทันไปเลยไปเลย เอาวงเลย
เจ็บปะ
ไม่ทันวงเจ็บ
ทันอยู่ใจเย็น เชื่อผมดิ ทันอยู่เพื่อนใจเย็น ปั๊มยาไป ทันอยู่โทษทีผม ไม่น่ามาเล่นตรงนี้เลยอ่ะผมน่าจะเล่นโซนอื่นอ่ะโทษ มีระวังนะเพื่อน
แต่
ระวังนะระวังนะ
แล้ว
เดี๋ยวเราต้องเอารถออกก่อนนะ
แต่ไม่
เพื่อนไปเดี๋ยวเราต้องเอารถออกก่อนเอาบักกี้มันนะครับ ไป เดี๋ยวมาปั๊มยาตรงไอ้ตรงนี้ก่อนครับมา
ผมจะอ้อมไปอีกฝั่ง
น็อกหนึ่งครับ
Awesome.
ออกนะครับเพื่อน เพื่อนไม่เล่นตรงนั้นเหรอครับ เพื่อนต้องเล่นซ้ายนะครับเพื่อน
แต่ผมว่าจะ
ต้องเล่นบ้านที่มันออกยากอ่ะ ที่มันจะออกโซนเราอ่ะเพื่อน
ใช่ใช่ผมรอปาดอยู่
มันอยู่โซนไหนครับ มาร์คให้ผมหน่อยได้ไหม
ตรงนี้
Marked a location.
เจ็บ
ข้างนอกเหมือนจะตัวนึงว่ะ
วิ่งออกมา วิ่งออกมา วิ่งมาตามผม เจ็บมาก
It is showtime.
ไม่ไหวละ ไม่ค่อย work ว่ะ เรียบร้อย เสียงหลุดอย่างนั้นก็รู้สิ
เยี่ยมไปเลย
อุ้ยโอ้โหพลาด เก็บเรื่อยๆ สโมกอยู่ได้ประมาณ30 วิหน่อยๆ แต่วงนี้แหละ วงแม่งไม่อยู่กับเรานี่แหละ โอ้โหไม่ได้วะ mindset เราดีนะแต่ว่าวงลืมดูวง รีบผีไปนิดนึง ผมไม่พาเพื่อนตายตรงนั้นนะ พลาดเลย ถ้าผมไม่พาเพื่อนตายหรือไม่ก็เก็บรถดีๆ อาจจะชนะนะครับถ้าผมเก็บรถดีๆนะแต่ผมเลือกที่จะ รีบเก็บรถไปนิดนะจริงๆต้องเอารถแอบไปนิดนึงครับถ้าเกิด ขับรถขยับไปนิดนึงก็ไม่โดนเจาะยานะก็เล่นง่ายละ ผมพลาดเองนะครับนี่